สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ FunZ นะครับผมเรามาทำกันรอบที่2เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแฟนตาซีนะครับใครที่ชอบเล่นเซิร์ฟแนวนี้เนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่ม แล้วก็ใครที่อยากได้ของเนี่ยก็สามารถโพสต์ตามผมได้นะครับในกลุ่มก็จะรับเป็น point เช่าตัวนะครับ1วันแล้วก็กล่อง300เนี่ย แล้วก็พวกเซตอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็สามารถโพสต์ตามผมได้นะครับในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็น เซตนี้เลยนะครับผมก็เริ่มต้นที่50 บาทนะครับเป็นถึง 1,000 บาทนะครับผมเป็นโปรโมชั่นนี้นะครับส่วนใหญ่ก็แฟนตาซีเนี่ยก็จะไปเปิดกล่องกันนะประมาณนี้นะครับแต่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีให้ในโปรโมชั่นด้วยนะครับผมก็เป็นสายแฟนตาซีที่ไม่แพงมากนะครับประมาณนี้ตัวละครเนี่ยจะมี2ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีตัว300กับตัว1,100นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าเว็บนะครับตัดไปที่เว็บกันส่วนของเว็บนะครับก็หน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนใครที่อยากเช่าตัวเนี่ยก็สามารถกดเติม CP ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็เป็นลิงก์ของ Wallet นะครับผมสามารถ ใส่ซองแล้วก็กดเติมเงินเช่าได้เลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของการเช่าเนี่ยตัวละครมี3ตัวด้วยกันนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าความสามารถมันต่างกันหรือเปล่านะดูดของไวขึ้นเกิดไวนี่มันเท่ากันนะผมไม่แน่ใจต้องเช่าอันไหนนะครับ โอเคในส่วนของตลาดไอเทมเนี่ยใครที่ขี้เกียจกดในเกมนะครับก็สามารถมาซื้อได้นะประมาณนี้พวกวงล้ออะไรต่างๆนี่ก็มีนะครับ ticket นี่ผมซูมให้ดูเฮ้ย ได้อะไร ไม่แน่ใจว่าไหนโหดบ้างนะ ได้ปืนนี้ ปืนของ พันนิวฮะเอาดี โปรโมชั่นไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปดู damage นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋า อยากได้มือผีป่ะน่าจะของแจ่มของแจ่มของดีอะ ผมว่าผมสุ่มได้ของดีเนี่ยเมื่อกี้ใช่ป่ะ 7,000เลยนะ เนี่ย เอานี้มาได้ 3,000เนี่ย อีก4รอบนะครับ ไปนิดนึงแล้วกัน กำลังมันกระเป๋าลูฟี่นี่กระเป๋า น่าจะบวกความสามารถนะครับ พวกพันไม่มาหน่อยหรอมาแต่ปืนหรอ นี่กล่องอีกกล่องนึง มือผีมา มือผี อุ้ยแปลว่าผมดวงดีเนี่ยได้พันอ่ะ ของแจม อ่ะเราเอ้ยหมดแล้วนี่ว่ะโอเคแล้วก็ในส่วนของสุ่ม GC ก็มีเหมือนกันนะครับเป็นของพวกนี้นะผมขอไม่สุ่มแล้วกันนะ เกียรติที่เกียรติ แล้วก็จะเป็นเติมเอ้ยแลกสะสมนะครับผมมีเท่าไหร่ปะศูนย์ <laughs> ไม่มีนะโอเคแล้วอย่างสุดท้ายนี่จะเป็นพวก กรอกโค้ดหรือเปล่านะครับประมาณนี้ก็ไปรับชมคลิปมานะครับกล่องเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2อันนะก็ผมสุ่มกล่องกาก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะได้เป็นพวก epic นะครับผมกล่องนี้นะ เพิ่ม มี legend หลุดมาอยู่2ชิ้นนะครับ ต่อเป็นต่อ เอาให้หมดนะเอาให้หมด การสุ่มกล่องเนี่ยชอบ จะได้มีของเล่นนะครับ อีกนิดนึงนะครับทุกคน อดใจรอใครที่อยากดูตอนยิงนะครับก็สามารถกอไปได้นะครับ โอเค legend หลุดมาอันนึง ประมาณนี้สำหรับกล่อง50นะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวผมดูไว้ด้วยนะว่าทับเซตได้หรือเปล่านะครับ ครับ เดี๋ยวสุ่มกล่องโหดกันเลยนะอู้ให้มันกระตุก ครับ นี่ mythic มาเลยนะครับ2ชิ้นนะ legend มานะครับผม นี่ครบเซตอ้าวขาดหัวได้ป่ะครับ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 โอ้ไม่ได้หัวนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องเดี๋ยวผมทับเซตให้ดู ทับเซตได้เหมือนกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะโอเค ผมเล่นแบบเปิดเซตเอ้ยผมเล่นแบบปิดเซตนะครับเปิดเซตผมลองเล่นแล้วเมื่อกี้อะไม่ยิงไม่โดนเลย
คือเลยเพื่อนมันต้อง ใจวัดใจว่ะ
เนี่ยวิ่งแบบวิ่งมากลัวเพื่อน
ใจ ตุ๊ดได้ใจได้อะไรอ่ะ
ใจได้ตังค์ได้เหรียญตังค์
มันต้อง ใจวัดใจว่ะไอ้เนี่ยของแบบเนี้ย
ตุ๊ดได้ตังค์ใจได้อะไรบ้างเพื่อน
เฮ้ย ฝึกยังวะ
เก็บเพชรใจมันลกคลังเพื่อน
ได้เตียงนะเพื่อน
หาได้10,000ครับอ้วน
เฮ้ยผมล่างเม็ดเลยนะ
เอาไว้เอาไว้
เมื่อไหร่มันจะยิงกันตายเนี่ย
เอ้ยมาเฮ้ย
โปรเจกต์กูจะหมดแล้ว
ฝึกอยู่เนี่ย
อาจารย์สวย เงินแต่ยิง
จะตายเยอะ
เพื่อนมึงช่วยกูยิงกูปะเนี่ย
เป็นไรวะเนี่ย
ผู้ยิงวะเหี้ยจะแตกอยู่เนี่ย
ไอ้นี่ก็เล่นหมื่นนะเนี่ยผมว่า
คุณนึกก็เซตดีๆแตกเป็นเวโดไง
เพื่อนอยู่ข้างล่าง ครับ
เฮีย
หลังกูเนี่
ผมตี้กับ
เพชรตำรวจมาไอ้
ยมึงช่วยกูดิ
ใครก็ไม่รู้นะครับเขาตี้มานะ
เฮียมา
มึงดูข้างบนก็โดนเนี่ย
นายเบิ้ลเป็นป่ะวะ นายเบิ้ลเป็นป่ะ
เฮ้ยจะตาย
นายเบิ้ลเป็นป่ะ หรือเบิ้ลไม่เป็น
อ้าวพี่ด่าผมไปอ่ะ
พวกเขาเป็นตัวสั่งทำนะเขาเลยถึก
เออ
ไอ้เฮียเพียง
แตกสวยเพื่อน
เรียบร้อยเบสสมอลเล่วันเลยเฮีย
โอ้เก็บไม่ทันพ่อเถอะ
อาจารย์ได้กี่เพชรจ้า
เก็บได้ตัวค่ะ
ไม่ได้เลยกูยืนกูโดนไล่ฆ่า
ได้
มาดิเพื่อน
อยู่เนี่ยเพื่อน
จ้าถ่ายมาจ้ากูยิงอยู่จ้า
โอ้ผมไม่ได้อะไรเลยว่ะ
ไอ้ที่อ่ะมึงคมมันจังวะ
ไม่ได้เก็บเลย เศร้าอ่ะ เงินแต่เพื่อนไม่งคมจัดอ่ะคนเนี้ย ไม่งของจริง
แค่ตีไม่กี่เลยประเทศ
ดีนะตี้กับมัน <laughs> เงินทำคลิปยากแน่
นี่วันเนี่ย นะเพื่อน
ทรงเนี่ย
มีกี่เซนเนี่ย
เฮ้ยใครวะยิงกูโคตรคม
ไปเว้ย
โอ้เด้อ
อ่ะ
ไหนมีอีกไหม
ไออะตอมนิกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อะตอมหมึกคือใครวะ
มีบริการรับดูดของเซตหนึ่ง
ไม่โดนเหรอ ไม่โดนหรอกมั้งผมว่าเพื่อนคนนี้โคตรดี
โอ้
เฮีย
อ่ะแม่
โห
ตัวพัน
งโคตรโหดอ่ะ
โคตรเยอะอ่ะ
เขาเป็นคนตีผมมานะ
มานี่มานี่
เรารวบเลยเพื่อน
มานี่เพื่อนมานี่มา
อะไรเพื่อน
คนโหดเจอคนโหด
นี่มานี่
มึงให้อะไรกูอ่ะ
อยู่ด้วยกันสองคน
มึงจะแถมให้กูใช่ปะรู้แล้ว
กูไม่ใส่เพื่อน มันเลียนหน่อยมันถึกเลียนขึ้นมาหน่อย
คืออะไรวะ อ้าวสวยดิ
เอาสักคนได้ไหมเพื่อน
โดนกูวิ่งเลยกูวิ่งพลาดเลย
ไม่ยิงผิด
นัวนัว นัวร้อย
จะแตกกูเพื่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูควรยิงใคร
เดี๋ยวเพื่อน กูกำลัง damage
มาวัดไก่ที่นี่เลย
เดี๋ยวเราบัง damage ให้นะ เอาดิเอาดิเอาดิจะตายแล้วเบิ้ลดิจะตายแล้ว
กูช่วย
ไหนหรอวะ
รอเพื่อนรอ
เอ้ยตายเอ้า เออสวยดิ
มันยิงลงบันไดไงเพื่อน
กูแตกเพื่อนกูแตก
กูไม่ได้ตีกูประเด็นอย่างเงี้ย
แตกแตก
โอ้โหนั่นเลย เอาแล้ว
โอ้ผมไม่ได้เก็บอะไรเลยเฮียเก็บได้แต่ปืน
ใครเก็บตำรวจมาเฮียกูได้ตำรวจ
จบเลย
จริงจริง
เก็บได้แต่ปืนเฮียเสียดาย
ไม่ได้เลยว่ะ
ปืนหมื่นหาแลกหัวครับปืนหมื่นหาแลกหัว
มึงแตก
เออ
ผมยิงมันทุกเม็ดเลยคนเดียวเมื่อกี้
สามตัว
เอา
มันไม่ยิงมึงแต่มันเอากู
เมื่อกี้ผมยิงคนเดียวเลยนะ ขอแอคหน่อยละกันเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
เก็บตำรวจมา
เฮ้ยหมื่นเซ็ตเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
จ้าเหลือ
แตกสวยเพื่อนเก็บ
มีขายกูมีขายกูขาย
เก็บเพื่อนเก็บ
กันเองเนี่ย
หมื่นอะไรวะเนี่ย
มีขายเยอะมีขาย
เหลืออยู่เหลืออีก
เอาไหมสุปกรณ์เพื่อน
มีเศษ
ไหนศิวกรวะ
เอาเศษมาแลกรับแลกเศษแล้ว
โอ้ยนี่
แลก
ปืนกากนะ
ไม่มีตังค์แล้ว
ไป
ตูด
ใครอยากแลกเศษนี้แลก
ไอ้ยาไป
เอาหัวครับพี่
611
ไม่มีหัวมีแต่ตัวมีเศษตัวแลก
จบเลย
เศษตัวแลกปืนเศษตัวแลกปืน
ปืนหมื่นหาแลกของครับ
ทำไมหมื่น
พี่ใครมีปืนหมื่นเอา
ใครยิงอ่ะ
ใครมีปืนหมื่นแลก
ใครยิงมึงวะเพื่อน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยเล่นเก่งเกินก็โดนแบน
ไหนใครหาแลก
รออะไรอ่ะ
ใครโดนแบนวะ เฮ้ยแต่มันว่ะไอ้เหมือนแตกรัวๆแต่ผมไม่ได้ยิงเลยยิงไปเซตเดียวเองข้างล่าง เฮ้ยใครมากวนตีนเนี่ย
ตัวกระโหลกดำๆไปอย่างร้องเลยเหี้ยโดนน้องกูยิงสองเซตปุ๊บเรียบร้อยแจ้งแอดดีว่าเกินขอยัดแบน
แต่ช่วงนี้โปรระบาดมากเลยนะผมว่า
แพ้ตัวกระดูก
ตัวกระดูกโค้งปัดแพ้ตัวแพ้อะแล้วมันก็ไปแจ้งแอดอะ
นายเหรอ
เขียวอะ
แลกก่อนมาแลกมาเดี๋ยว
ไม่อยู่เลยเพื่อน
อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้ตีเซิร์ฟผมก็ว่าไหวว่ะน่าเพื่อนใครเนี่ย TOT
ตัวร้องเลยเฮียสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แจ้งแอดให้แอดแบนเนี่ย
อยากเล่นรีเจน
โดนน้องผู้ยิงร้องเดี๋ยวอ่ะ
สวยดิ
แถมติดหัว
ไอ้พวกปากแซ่บๆอย่างเงี้ยเล่นอ่อนทุกคน
อยากจะเล่น
เออสีสันสีสันเว้ย
ไม่ได้เด็กแอดเด็ก
เดียวนี่ดิที่สี
ผมว่าเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันก็ไม่เรียกว่าเด็กแอดนะ เขาเรียกว่า คนสนับสนุนเซิร์ฟ แอดจึงตามใจ
เสกเว้ยของเสกไม่เท่าไหร่เด็กแอดไอ้สู้ไม่ได้ให้แอดแบนนี่โดน
ทำไมเพื่อน
แอดแบน
มา
ก็โง่หาย
มีหมื่นขายมีหมื่นขาย
ทำไมเพื่อน
มีหมื่นขาย ใครสนใจเอาขึ้นเอาขึ้นไปตัวข้างบน
เงินก็กากเล่นอย่างกากจะเสียมีมือขาย
สวย
อ๋อแล้วพี่ด่าผมไหมพี่
เอาก็มึงเอ๋
หมื่นแตกเฮ้ยหมื่นมัน เยอะจังวะ
ไม่ต้องเสียกมึงอะไม่ต้อง
เนี่ยเพิ่มเติมเยอะแน่เลย
40,000 แต่คุยแตกว่า200ลงตอนปัญญาอ่อน
รอที่อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยทะละแตก เมื่อกี้เหมือนเพื่อนจะแบบรู้ว่าผมไหวนะ
เมื่อกี้รอบยังไม่ลงเลยควายหลอน
อุ้ย คนหนึ่งหนึ่งลีเจนด์อ่ะ
แอดก็มโนยิบหาย
ซาน
ไอ้เหี้ย TOTO โดนยิงตายแจ้งแอดโดนแบนเฉย
เฮ้ยทำไมมันปากแทบวะ
ไม่ได้หรอวะ
ไอทีโอโปเหรอวะ
ไอทีโอไม่ได้โปรมันโดนน้องกูยิงอ่ะแล้วมันก็เอาไปแจ้งแอดแอดแบนน้อง
เฮ้ยมันขึ้นมาอีกแล้ว
ข้อหาเก่งเกินนี่อ่ะ
ว่ามันก็ปกตินะทีโออ่ะ
เขาต้องเช็คไฟล์เจออะไร
เช็คเหี้ยอะไรเจอ
ปิดห้องด่วนเพื่อน
รอบแบบมันก็
อยู่ข้างหลังมึง
แบนได้ก่อน
กูให้มาเช็คในที่น้ำทิพย์ยังได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยตั้งแต่กระดิ่งไอ้เหี้ยเกินจนแบนได้ก่อนไอ้เหี้ยมึงจากอากาศปิดอะตัวกาดตัวมโนอ่ะ
ถามแอดดิถามแอดดิ
ทำไมชิ้นนี้ยิงเข้า16วะทำไมนั้นยิงเข้า15วะ
แต่200 300ลงสองลี่
เม็ดเพื่อนเกือบขีดอ่ะ
บ้าคือเอางี้คือบ้ากูเลยแบบพ่อมึง
เพื่อนมันเสียวโนเหี้ย
เล่นเซิร์ฟนี้เยอะผมตาลายว่ะ
ต้องเสือกมึงอะอยู่เงียบๆปากไม่ตายเลย
ลูกก็เป็นเด็กเดินแม่ก็เป็นกะหรี่
เฮ้ยเหี้ยอย่าพาฮาดิ ฮาแล้วยิงไม่ออก เอาตัวไหนเพื่อน
มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยหลังเข้า เขาไม่ออกไปแล้วกัน ก็จะโดนมุม มาเพื่อเข้าหลังไว้ เอาไว้วัดทุกเม็ด
คน22โดเรมอนครับตัวแจกวัดได้เหมือนไอ้พวก
อุ้ยเอาว่ะ
เอาดีแคทเอาจริงเลยไงแคท
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
วัดทีละตัวเลยว่ะ
ขายรหัสแล้วเหรอแคท
วัดเลยเพื่อนเอ้า
ขายแล้วให้น้องไปอ่ะน้องโปรใหญ่เลยอ่ะ
ใครร้องโปรวะกูอยากรู้
ไม่รู้ดิ
เว้ยโดนยิงแจกร้องโปรแยดหัวคุยแดงกูดี
เฮ้ยผมขี้เกียจฟังมันแล้วว่ะขอปิดไมค์นะไอ้พวกเนี้ย ดาวก็ไม่สนับสนุนเซิร์ฟไม่เหี้ยอะไรเลย ร้องอย่างเดียว ตกเลยเนี่ย ไป
มึงเดิมพันกูปะ ไม่มึงเดิมพันกูปะ
อุ้ยนี่เปิดไมค์ละ
มึงเดิมพันกูปะ เอามาเดิมพันทำทีมได้มาดิมาดิเอาเฟซมาเอาเฟซมา
ตัวตึงว่ะตัวตึงช่วยผมก่อนได้ไหม
มาเอาเฟซมาเอาใครมาก็ได้น้ำในน้ำทีมแบบมึงเอาใครมาก็ได้ที่มึงรู้จักไอ้ตรงไอ้ไก่มึงเอามาให้หมดเลยมา
นี่ไง บอกแล้วอย่าปลุกเสือ แต่เสือช่วยแมวน้อยด้วย
เอามาไอ้ขยะมา
โอ้เข้าใจแล้วทำไมคนเดียวไม่ไหว
กูเนี่ยเดิมพันเนี่ย
เสือช่วยแมวน้อยด้วยเสือ เฮ้ยไอเสือ เฮ้ยอย่าเพิ่งเดิมพันช่วยก่อน TOT เฮีย
ที่เน็ตบ้านปะวะ
ผมไป
หนึ่งรีเจ็ตครับ
เพิ่งเดิมพันกันเฮียขอ ดูก่อนเพื่อน เออ
กูช่วยเพื่อนก่อนไอ้เหี้ยมึงรอแป๊บนึงไม่ต้องกลัวหรอกกูเล่น
เอาเว้ย
เข้ามา
ตัวเอ๋แม่เนี่ย
แตกทุกเม็ดไอ้สัตว์
มันมีตัวเอ๋แม่มึงอ่ะ
ได้เพื่อน สวย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เอออะไร ได้หัว
ไอ้เหี้ย ไม่ไหวหรอกแม่งยิงคมมันจัด เอาเพื่อนกูแตกแล้วเหรอ
แตกแล้วอะไรได้หัวนะครับเราขาดหัวพอดีนะ
ไอ้กาเอาเฟ
ไปกันต่อ
นี่ไหนมึงไป
อุ้ยมันเริ่มนี้มาทีไรผมมันทุกรอบอะ มีการดมพลดมพันน้ำทิพย์กันแล้วนะครับตอนนี้ ไปเว้ย ตัวสองทำไม่ถึกจริงต้องยิงทุกเม็ดอะที่ผมยิงตายเพื่อนผมยิงก่อนนะ
หาคนหนึ่งดีเจนคอผมของ
เออ มันมีคนหนึ่ง 10,000 บ้างเหรอวะอยาก10,000 กำลังนัวกำลังมันเลย
แม่มึงอ่ะ
หนึ่งไปน้อง
อะไรไหนเฟซมึงไหนเฟซมึงเอามาดิ
ผมปิดไมค์มันอยู่นะผมเลยไม่ค่อยได้ยิน
เอาดีคมเกินอ่ะไหวไม่ไหวแล้ว
เอาเฟซมามึงเอาเฟซมา
เรามาเดี๋ยวลองไปเล่นดูมา
ไม่ก็พิมพ์แค่พิมพ์ชื่อมา
ไม่ไปห้องหนึ่งเลย
กูเล่นเองมามันพิมพ์มาดิ
เดี๋ยวมา
มาดิ
มาดิลิก
เฮ้ยเฮียใครบังวะ
ผมลั่นไม่หลุดคืนนี้
เย้
แตกหมื่นแตกแล้วอะไรวะรัวๆหมื่นแตกรัวๆมันใส่หมื่นมันน่าจะไทโปรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคนเลยแบบเอาหมื่นมาเล่นเยอะนะครับไม่ก็คนเติมเยอะนี่แหละ สักอย่างอะนะ ไปไหม กำลังมันเลย
สองไอ้หมดทุกตัว
อุ้ยหาสองสองเลยนะ
ตัวแจกเหรอ
สองอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนที่จะได้ยินเท่าไหร่ คนนี้เขาแตกเยอะมากนะตัวเปิดอะไรเนี่ย คอนเสิร์ต7 สีเนี่ย เอามาแตกรัวๆ เอาเว้ยอยากโดนลุมเว้ย จะมีไหมนะ ผมอยากหนึ่งหนึ่งว่ะนะได้มันอะ อะไรคอตี้เหรอผมไม่ได้เปิดไมค์นี่นะมันน่าจะย่อๆสักอย่างนึงแหละ แต่ทำไมเซิร์ฟเงียบเลย มาเพื่อนให้สวนแล้วกัน
กูทักไปแล้วไอ้กาบขยะ กูทักไปแล้วตอบดิ
กูไม่ไหวไกนี่ เฮ้ยใครโทรมาไม่รู้ขออนุญาตรับก่อนแล้วกัน มาจบเลยเมื่อกี้ เพื่อนโทรมานะครับ คิวว่างวันไหนบ้างเพื่อนนะไอ้ไมค์จะเปิดเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปทำเซิร์ฟมันนะครับไมค์โลเกนะใครที่
แอดมิน
เคยเห็นผมเล่นกับมันนะ ไปไหม
ไปตอบแชทหน่อยแอดมินโดนแบนได้ไงตอบแชทหน่อย
เฮ้ยมันแซะไม่พักเลยนะ
ก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้ว
เฮ้ยมึงโดนคนเดียวเพื่อนโดนแค่กูเว้ย
เออ
เอาเว้ยวัดหน่อย เฮ้ย คมคมคม เฮ้ยเฮ้ย ใส่มันแตกเยอะจนแบบเริ่มคมแล้ว
ไม่ได้ว่าคนนี้แหละ
เฮ้ยผมเริ่มยิงไม่โดนแล้ว เฮียคนโทรมาปุ๊บยิงไม่โดนปั๊บ ดิ วัดสุดให้
ไม่แตกกับเพื่อนกูเก็บของอยู่
โหคนเก็บของก็เต็มอะ เราต้องเก็บตัวนะครับรอบนี้ เฮ้ยยิงไม่โดน
ช่วยกูหน่อยดิเดี๋ยวกูจะยืนดู
โดนได้แทนไงเพื่อน
1 hour later.
ขอเลย
เออยิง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 ไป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 
นี่ไง มึงห้ามเก็บ
จ้ากูเก็บให้มึงอยู่เพื่อน
มึงอย่าเก็บมึงต้องมาวัดกับกู
โอ้ยใหญ่ชุดเดียวไอ้กูเข้าไปช่วย
มึงห้ามเก็บมึงห้ามเก็บ ต้องมาวัดกับกู
ปืนได้
ต้องตาย ต้องตาย ไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยใครฟังวะ
ไอ้ผีหลอก
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เออยิงมัน
เฮ้ยกำลังวัดหนุกเลย
กูยิงตุ๊บเป้งสวนกูเลย
กูไม่ใช่ไอ้เนี่ย ลองวงสากลดิ แตกไอ้สัตว์ กูเก็บได้หมด โดดดิโลอะไรอ่ะ แม่งกูจะตายเฮ้ยเราไปหา1-1นะครับถ้าไม่มี1-1ก็จบพีเพียงเท่านี้แหละเนาะ